สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รีวิวรถยนต์มือสองนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ เทวลินนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ มารับชมรถเก๋งกันบ้างนะครับ ก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับ เป็นรถที่ตอบโจทย์ในยุคน้ำมันแพงตอนนี้นะครับ เป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะครับ เป็นรถเก๋งปีลึกนิดนึงนะครับ Toyota soluna นะครับ ปี เก้าเจ็ด รถเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ติดตั้งแก๊สมาเรียบร้อยนะครับ รถคันนี้จะมีความสวยงามยังไงกันบ้างนั้น เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ คันนี้นะครับเป็น Toyota soluna นะครับ หนึ่งจุดห้า จี แอล ไอ รถปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ปี สี่สิบ นั่นเองนะครับ คันนี้นะครับต้องขอบอกเลยนะครับว่าเป็นรถที่ราคาถูกมากนะครับ และเป็นรถที่ติดตั้งแก๊สมาเรียบร้อยนะครับ เหมาะสมกับการใช้งานสำหรับยุคน้ำมันแพงตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยนะครับ รอบๆนะครับ เป็นรถที่ว่าลูกค้าเนี่ยขับมาขายนะครับ คันนี้ก็คือสีเดิมทุกอย่างนะครับ ด้านหน้าก็มีรอยถลอกตามการใช้งานนิดหน่อยนะครับ ที่กันชนหน้านะครับ คันนี้ขายตามสภาพนะครับ จะขอบอกเลยนะครับว่ารถคันนี้เครื่องยนต์สมบูรณ์มากนะครับ ติดตั้งแก๊สเรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้สองระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือเป็นแก๊ส แอล พี จี นะครับ กระโปรงหน้าติดสติกเกอร์นะครับ เป็นสีดำมานะครับ คาร์บอนเคฟลาร์นะครับ ติดสติกเกอร์เฉยๆนะครับ ลอกได้นะครับ สีสันก็ให้ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีรอยถลอกตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับ ผมจะพาดูรอบๆนะครับ ตัวรถเรา คัดเข้ามาอย่างดีนะครับ เครื่องยนต์พร้อมใช้งานนะครับสำหรับลูกค้าที่มองหารถเก๋งที่ราคาไม่แพงนะครับ ราคาถูกนะครับ รถเก๋งราคาถูกผ่อนได้นะครับคันนี้ สามารถผ่อนได้ด้วยนะครับ สีสันก็ถือว่า พร้อมใช้งานนะครับ อยู่ในระดับที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าพร้อมใช้เลยนะครับ ไม่ต้องไปทำเพิ่มนะครับ แก๊สติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ดูรอบๆนะครับ สีสวยนะครับ เครื่องยนต์ก็สมบูรณ์นะครับ พร้อมใช้งาน เดี๋ยวผมพาดูภายในด้วยนะครับ มีสเกิร์ตมารอบคันนะครับ สปอยเลอร์ด้านหลังก็มีนะครับ ภายในนะครับ เจ้าของเดิมก็ทำกระจกไฟฟ้านะครับ เป็นคู่หน้านะครับ ส่วนคู่หลังยังเป็น มือหมุนอยู่นะครับ เบาะนะครับ เป็นเบาะหนังสีเทานะครับ มีชำรุดนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ ฝั่งคนขับนะครับ แต่ก็ทำการปะมาเรียบร้อยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ พาดู คันนี้ก็เจ้าของเดิมทำสีมานะครับ พาดูเลยนะครับ ถือว่ารถพร้อมใช้งานนะครับ พาดูตรงจุดสำคัญก่อนนะครับ นี่นะฮะ เม็ดอาร์คเดิมยังอยู่นะครับ แต่ว่าเนี่ยครับที่ผมบอกในทุกๆคลิปนะครับ คือรถคันที่ทำสีนี่ก็จะมีร่องรอยนะครับ ของการทำสีแบบนี้นะครับ แต่ว่าให้ดูที่เม็ดอาร์คนะครับ เป็นสำคัญนะครับ ถ้ามีเม็ดอาร์คอยู่แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ รถปี ขนาดนี้นะครับ ก็มีร่องรอยการทำสีบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ สวยพร้อมใช้งานครับ ราคาไม่แพงนะครับคันนี้ ราคาเพียง ห้าหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองนะครับ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ สองระบบพร้อมใช้งานนะครับ ก็ พาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบ องศานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคันนี้แอร์เย็นไหมนะครับ แอร์เย็นขนาดไหนนะครับ วิทยุนะครับ ซีดี ใช้ได้ทุกอย่างนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราก็ดูไปเรื่อยๆครับ ปล่อยให้แอร์ทำงานไปนะครับ เลขไมล์นะครับ หนึ่งแสน แปดหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า กิโลนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างก็ใช้งานได้นะครับ เครื่องเสียง โอเคครับ แอร์เย็นนะครับ คันนี้แอร์เย็นมากนะครับ แล้วก็มีแอร์ มี แก๊สนะครับ ด้านหลัง เหมาะสำหรับลูกค้าที่หารถนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ผ่อนได้นะครับ คันนี้ผ่อนได้นะครับ งบประมาณมีเท่าไหร่คุยกันได้นะครับ หรือจะไม่ใช้เงินออกรถเลยก็ได้นะครับ ถ้าท่านมีเครดิตดีนะครับ มีเครดิตดีนะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับ สักบาทนะครับ ผ่อนงวดเดือนละ สามพัน นะครับ ผ่อนเท่ามอเตอร์ไซค์นะครับ มอเตอร์ไซค์หนึ่งคันเลยนะครับ เดือนละ สามพัน บาทนะครับ คันนี้ ใครที่หาอยู่นะครับ ทักสอบถามได้เลยนะครับ ระบบแก๊สก็ใช้งานได้นะครับ ปกตินะครับ ถังแก๊สนะครับ มีเรียบร้อยนะฮะ แก๊สเหลือนิดหน่อยนะครับ ด้านหลังนะครับ พาดูว่ารถ นะครับ ไม่เคยชนหนักนะครับ เหล็กก็ยังเดิมอยู่นะครับ ทุกจุดนะฮะ โตโยต้าโลโก้นั้นนะครับ ซ้ายขวานะครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ เดินเรียบปกติเลยนะครับ ถือว่าราคานะครับ เหมาะสม กับ ตัวรถมากๆนะครับ ออกจะถูกไปซะด้วยซ้ำนะครับ ราคาเพียง ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ ซื้อสดได้นะครับ หรือ อยากผ่อนก็ผ่อนได้นะครับ คันนี้ มีบริการนะครับ รถอยู่ศรีสะเกษนะครับ อำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับ อยู่ที่ร้าน พงนิเวศนะครับ ตรงข้ามวัดหลวงนะครับ ตรงข้ามวัดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามนะครับ หรือโทรหาผมได้โดยตรง เบอร์โทรอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ เครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ติดตั้งแก๊สเรียบร้อยนะครับ ระบบแก๊สนะครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ พร้อมใช้งานมากๆนะครับ ลูกค้าที่มองหารถราคาถูกนะครับ ผ่อนงวดสบายๆ เอาไว้รับส่งลูกนะครับ หรือไปซื้อของที่ตลาดนี่เหมาะมากๆเลยนะครับ คันนี้ ราคาค่างวดเพียงแค่เดือนละ สามพัน เท่านั้นเองนะครับ เดือนละ สามพัน บาทเท่านั้นเอง สาม ปีนะครับ ผ่อน สาม ปี สามสิบหก เดือนนะครับ ใครที่สนใจนะครับ มองหารถราคาถูกนะครับ พร้อมใช้งานเครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ติดตั้งระบบแก๊สเรียบร้อยนะครับ คันนี้เป็น ตัวเลือกที่ดีเลยนะครับ ตัวเลือกที่ดีเลย ภาษีนะครับ ปี หกห้า นะครับ ดูรอบๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู ว่าแอร์นั้น เย็นขนาดไหนนะครับ พาดูรอบๆอีกหนึ่งรอบนะครับ สีสันก็ถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถลอกตามการใช้งานบ้างบางจุดนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ด้านหลังก็จะมีรอยบุบนิดหน่อยนะครับ หลังซ้ายนะครับ ตำหนิก็มีแค่นี้นะครับ ของรถคันนี้มีสเกิร์ตมารอบคัน มีสปอยเลอร์นะครับ พร้อมใช้งานเครื่องยนต์เดินเรียบนะครับ ไปดูความเย็นของแอร์กันอีกรอบหนึ่ง นะครับ มีเลขตัวเดียวแน่นอนครับ แอร์เย็นขนาดนี้นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ สิบ องศาแล้วนะครับ วิทยุเทปทุกอย่างใช้ได้นะครับ คอนโซลสวยนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างใช้ได้หมดเลยนะครับ ไฟหน้านะครับ อ่า เหลือเลขตัวเดียวแล้วนะครับ แอร์เย็นนะครับ เย็นมากครับคันนี้ จากเมื่อกี้ที่ สามสิบ องศานะครับ ตอนที่ผมถ่ายนะครับ แล้วก็เราก็สตาร์ทเครื่องแล้วก็เดินไปดูรอบๆนึงนะฮะ ค่อยๆลงเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ แอร์เย็นมากครับคันนี้ ใครที่สนใจนะครับ ก็ ทักหรือโทรสอบถามหาผมได้โดยตรงนะครับ เทวฤทธิ์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สอง เก้า สาม สี่ นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ดูมาถึงนาทีนี้นะครับ ผมต้องขอกราบขอบพระคุณในการติดตามรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดรีวิวรถยนต์คันต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมเทวฤทธิ์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ